ผมอยู่ตึกส้มนะ
ตายตายตาย
ซอกกะหรี่
ต้องพีดี
ขยะขาวที่สอง
เฮ้ยมันเข้าพีดีแล้วเข้าไปเนี่ย
ดีนะ
ถอยมาดิมันไม่เกิดถอยมา
หลังรอรับหน่อย หลังเล่นต้นไม้ขวาได้ไหม
ต้นไม้ขวาได้ครับพี่
เฮ้ย
รอรับหน่อย
โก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 เฮ้ยอย่าไปเล่นอย่าไปเล่นโกเชื่อกูดิ ถ้ามึงจะนอนใช่ไหมจะไปผ่าตัดเขาใช่ไหม
เรา
ดำมากเลย
อุ้ย
ผมไปดิอ๋อ เจ็บเจ็บ เดี๋ยวทีนี้เว้ย
เว้ย
ศิลา